บอกเลยครับว่าร้านนี้มาเนี่ยคือไม่ผิดหวังแน่เพราะว่าทุกครั้งที่พี่ผ่านนครปฐมมาก็ต้องแวะร้านลุงลอยตลอดนะครับก็รู้จักผ่านจากพี่บอลนี่แหละแล้วก็เลยกลายมาเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องกับพี่กาสนิทกันไปเลยนั่งกินลงกินเหล้ากันอาหารรสชาติจัดจ้านนะครับกลมกล่อมทำสดทุกวันนะครับแล้วก็เขาเป็นคนที่
พี่ เดี๋ยวมีเมนูพิเศษให้พี่อันนี้อันนี้ไม่ได้ขายนะ
เฮ้ย
ไม่อยู่ในเมนู
รู้เลยรู้เลยรู้เลย
อันนี้ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขาย
มายัง
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเอาละ
ทีเด็ดเหมือนกันอันนี้ออกเฉพาะเวลาเมา
มาแล้วนี่ครับ
โอเค
โอ้
อันนี้
เอ้
นี่อะไรครับ
พูดยากขอโทษที ติดปากเลยอันนี้คือคัตซีเราเรียกกันเทพี่คือก้างกลางของปลาคังที่เราแล่มา
เออ อืม
ทอดแล้วคลุกซอส
นี่ครับ
ใส่กับซีฟู้ดหน่อยไหมหรือว่าหรือว่า
ไปกับซีฟู้ดไปซีฟู้ด
ไม่ต้องเลยครับพี่
ได้เลย
ไม่ต้องเลยครับนี่
อ่าโอเค
อืม
อืม
โอ้โห
อืม
เนื้อติดกระดูกมันจะมีความฉ่ำของมัน
อืม
ช่ำๆครับพี่ แต่ไม่ได้ขายนะอันนี้สำคัญ
สนับสนุนกันสุดๆ
รีวิวมากกว่าอาหารที่โต๊ะอีกนะ
เออ
จริง
อันนี้อันนี้ดีอันนี้ดี
เนื้อเขาฉ่ำมากมันฟูมาก
พี่ไม่กล้าพี่ผมไม่กล้าทำขายเพราะอะไรป่ะเพราะเราอะแล่ปลาบางทีอะมันมันคุมคุณภาพที่มันเนื้อติดให้อย่างงี้ไม่ได้ใช่ป่ะพี่เมนูวัดดวงอะเราไม่อยากให้ลูกค้าวัดดวงอะเราให้ลูกค้ากินอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยได้เต็มๆแน่ๆจบเลยสวยๆ
ทำไม อืม อ๋อ อ่า อืมมันหอมผงนะกินแบบเพลินๆกินเจ็บไปแทะไปเนื้อติดกระดูกมันมันกรอบๆ